เขาก็จะเป็นหม้อไฟมาแบบนี้นะคะ
ไก่ตุ๋นเล็กธรรมดา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพ็คพามากินก๋วยเตี๋ยวตาจ๊อดนะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าร้านลับๆเลยนะคะ อยู่มาบยายเลีย 31 นะคะ ซึ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานมานี้นะคะ ทุกคน นี่ดูภายในร้านก็แบบคนกินเยอะมากคือก็แบบในร้านก็ตกแต่งดีอะค่ะ
ครับ มีชามเล็ก
นี่นะจ๊ะ เล็กไก่ตุ๋นเล็กธรรมดา อันนี้หนูเล็กธรรมดาลูก
ใช่
หนึ่งว่าไปแล้วหนึ่งเกินแล้วหนึ่ง
อ๋อเล็กไก่ตุ๋น เล็กไก่ไปยัง
ไปแล้วค่ะ
ครบยัง
ครบแล้ว
อ้าวเล็กครบแล้วใช่ไหม
นี่จ้าเล็กพิเศษเนาะ
นี่นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าเครื่องดื่มมีน้ำลำไยมีโค้กอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนดูน้ำลำไยแบบว่ามีเนื้อด้วย
ตอนนั้นเขาออกแล้วอะย้ายไหม
นี่นะคะ ทุกคนมาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นหม้อไฟรวมแบบนี้นะคะ มีลูกชิ้นมีตับมีหมูนะคะ จริงๆมันได้เยอะมากนะคะ พอดีว่ากินไปแล้วเนาะ
นี่มันอยู่ในถ้วยนี้แล้ว
นี่พอดีพี่บุ๋มกินไปแล้วนะคะ
อืม
นี่เขาก็จะมีแบบว่าเส้นแยกมาให้แบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ มีเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่ขาวนะ มา ขอกินเป็นเส้นหมี่ขาวนะ ดูเขาให้แบบว่าหมูกับตับเยอะมาก อันนี้คือเขาปรุงมาให้แล้วนะทุกคนเขาใส่พริกใส่อะไรมาให้แล้วนะคะ ลูกชิ้นอีก เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะคะ ว่าต้องปรุงเพิ่มไหมนะ อร่อยแล้วนะทุกคนแบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ
อืม
อันนี้ก็คือเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ไม่มาก แต่สำหรับแพ็คคือพอดีแล้วนะ ลูกชิ้นหมู
ตับอื้อฮือให้ใหญ่มากเลยเนาะตับอะ มาดู อืม มีตับแตงด้วยนะ
นี่ที่นี่เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะทุกคน เขามีส้มตำด้วยนะคะแพทก็เลยสั่งตำแตงมา นี่ อ่ะ
เป็นไง
อืม
นัว
อร่อยอ่ะ อืมพี่บุ๋มเขาตำอร่อยนะ ใช่ แซ่บอ่ะ
ไม่ชิมตำแตงเป็นไงนัวไหม
อืม
ใช่
อร่อยอ่ะนี่อันนี้เป็นหมูตุ๋นหมูรวมลวกจิ้มนะคะทุกคน อืม ใส่หมูต้องมาเลย
เปื่อยมากเลยนะ
อืม
แบบละลายในปากได้เลย
อืม อร่อย หลุดหลุดหลุด อืม อืมอร่อย หมูตุ๋นดีอ่ะ อืม โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครอยากมานะคะ ก็มาที่มาบยายเลีย 31 นะคะ อยู่ซอยเนินพลับหวานนะคะทุกคน หรือว่าแบบว่าดู Google Map มาก็ได้นะคน เดี๋ยวแพ็คจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน ก็ใครดูแพ็คกินแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย